การเนื่องจากตอนนี้นะคะโรงเรียนเราก็ได้มีคุณครูคนใหม่มาร่วมทำงานกับเราได้ 2-3 วันแล้วนะคะ ถ้ารวมนับวันที่ 12 ด้วย ก็ อยากจะ ให้เป็นการต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะ ก็เดี๋ยวขอ เรียนเชิญคุณครู สิริกรจั่วจันทึกนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ
ชื่อศิรกรจวยจันทึกนะคะ ย้ายมาจากโรงเรียนวัดหนองเค็ดค่ะ การศึกษาปริญญาตรีภาษาไทยจากรามค่ะ แล้วก็ปริญญาโทจาก มหาวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิ สาขาบริหารการศึกษาค่ะ อยู่ที่โรงเรียนวัดหนองเค็ดนี่สอนภาษาไทยป.3 ถึงป.6 ค่ะ แล้วย้ายมาอยู่ที่นี่ ได้รับมอบหมายจากผอ.ให้ประจำชั้นป.5 และสอนภาษาไทยป.4 และป.5 ค่ะ บ้านอยู่ในหนองแหนนี่แหละค่ะ ห่างจากโรงเรียน2 กิโลกว่าๆค่ะ เหตุผลที่ย้ายมาก็คือใกล้บ้าน และมาเริ่มงานที่นี่เมื่อวันที่ 15 คือเมื่อวาน ความรู้สึกนะคะที่มาทำงานวันแรก ตื่นเช้ามาเนี่ยรู้สึกมีความสุข เพราะว่า เราไม่ต้องไปเสี่ยงกับขึ้นถนนใหญ่ ไม่ต้องเสี่ยงกับ รถเยอะในตัวอำเภอพนมนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่อายุก็เยอะแล้ว การขับรถ การเดินทางของเราชักจะไม่สะดวก ก็เลยมีความรู้สึกว่า มาอยู่ที่นี่ วันแรกที่มาทำงานรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่า เราไม่ต้องรีบเร่งกับการเดินทาง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่โน่น ต้องตื่นแต่เช้า ตื่นตั้งแต่6 โมง แล้วก็โอ้ขอโทษค่ะ ออกจากบ้านเกือบ6 โมง เพราะว่าจะต้องไปส่งลูก แล้วตัวเองก็เลยไปโรงเรียน บางครั้งเนาะด้วยความที่ การขับรถขับเรือของเรา เราคิดว่าเราระวัง บางครั้งก็เกือบพลาดเกือบพลาดก็หลายครั้ง แล้วทีนี้ พอได้มาอยู่ที่นี่อ่ะใกล้บ้าน การตื่นก็ไม่ต้องรีบร้อน การมาทำงานตอนเย็นเราจะกลับตอนไหนก็ได้เพราะใกล้ๆบ้าน ก็รู้สึกว่ารู้สึก ดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่ ก็ยังไงก็ขอฝากตัวเป็นลูกหลานของคนหนองแหนด้วยนะคะ
ประธานกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนวัดหนองแหนนะคะ ให้เกียรติมอบของเพื่อเป็นการต้อนรับ คุณครูแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านเลยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ทางโรงเรียนเราเนาะได้มา ช่วยงานแต่ว่าก็บอก <coughs> เบื้องต้นไว้นิดนึงว่ามาอยู่โรงเรียนน้องแหนเนี่ย ค่อนข้างหนักนิดนึงลำบากนิดนึง ในเรื่องของการเรียนการสอน การร่วมงานเพราะว่าโรงเรียนน้องแหนเนี่ย ครู ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า อาจจะว่าผอ.จะเข้มงวดในเรื่องของ วิชาการแล้วก็ สถานที่ แล้วก็เด็กก็เยอะค่อนข้างจะเยอะเนาะปีนี้เราทราบว่า280กว่าแล้ว ก็ดีใจกับผอ.ศักดิ์ ด้วย ตามเป้าหมายเนาะ ที่โรงเรียนเราเคยมีเป้าหมายไว้ว่า คิดว่าเรา ตั้งเป้าหมายไว้ว่าประมาณ250ถึง300คนตอนนี้เกินเป้าแล้วตอนนี้เกินเป้าแล้ว ตามนี้ ก็คณะกรรมการเคย พยายามที่จะปรับปรุงโรงเรียนเนาะปรับปรุงให้ใหม่ และได้วิชาการตอนนี้ก็ คุณครูทุกคน ที่เปิดภาคเรียนตอนนี้ ก็เบื้องต้นคงจะหนักหน่อยเนาะแต่ก็พยายามเนาะพยายามดูแล เด็กดูแลสถานที่ มีปัญหาอะไรคณะกรรมการบอกกับคณะกรรมการ คณะกรรมการก็จะช่วยดูแลอีกทีหนึ่งเพราะว่า ยังไงต้องประคับประคองให้โรงเรียนเรามีสภาพสวยงามเหมือนทุกวันนี้เนาะ ทุกวันนี้เราถือว่าโรงเรียนเรา ค่อนข้างสวยงามไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองเนาะแต่ว่าสถานที่ของเราเป็นอย่างนั้น เพราะว่าบุคลากรที่ร่วมทำงานกันอยู่ทุกวันนี้ ทุกคนไม่ทอดทิ้งโรงเรียน ดูแลโรงเรียนอย่างดี ก็ ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปเนาะเพราะว่า กรรมการไปดูแล้วก็ดีใจเนาะ มีกำลังใจที่หากว่ามีปัญหาอะไรอยากจะให้ทำอะไรก็บอกกรรมการยินดีที่จะช่วย นะครับ ก็ขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณทุกคนครับผมครับ
ที่ได้ย้ายกลับไปที่ภูมิลำเนาของตัวเองนะคะ เพื่อไปอยู่ใกล้ครอบครัวมากขึ้น ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ก็อาจจะห้ามตรงนั้นไม่ได้นะคะก็จะมีคุณครูของเราสองท่านด้วยกันนะคะ
เข้าความสุขเลยได้ซึ้งมากเลย
ที่ได้ย้ายไปบรรจุที่ภูมิลำเนาเดิมของตัวเองนะคะ ครูท่านแรกนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณครูอรวรรณดอนทองค่ะ แล้วก็คุณครูวิทยาสิงห์จันทร์นะคะ หรือครูก้องกับครูอ่อนของเรานั่นเองค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็เรียนคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ และคณะคุณครูโรงเรียนวัดหนองแหนทุกคนนะครับ ผมได้เขียนย้ายไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คือจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองนะครับ ก็อยู่ที่โรงเรียนวัดหนองแหนก็ มีความสุขดีครับ ก็ได้รับการช่วยเหลือจากคณะคุณครูคณะ เพื่อนครูและคณะกรรมการสถานศึกษาครับ ก็ อยู่แล้วมีความสุขครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หนูขอต้องกล่าวคำว่าสวัสดีประธานกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารผอ.ณัฐนันท์หันยี่ไลผอ.จุฬาภรณ์แก้วแสนา คณะเพื่อนครูและบุคลากรทุกๆท่านนะคะ หนูนะคะดำรงตำแหน่งอยู่ที่หนองแหนเป็นระยะเวลา 4 ปี 4 เดือน 21 วัน นับตั้งแต่สิ้นณวันนี้ หนูรู้สึกยินดีมากค่ะ ที่ได้อยู่ในรั้วของหนองแหน รู้สึกประทับใจในความอบอุ่นความเป็นพี่และน้องของโรงเรียนแห่งนี้ จะมีทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะ และน้ำตาไปด้วยกัน อย่าซึ้งสิวิ ค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาอยู่ส่วนนี้ และหนูได้เขียนย้ายกลับไปที่โรงเรียนที่ใกล้บ้านห่างจากบ้านประมาณ 4-5 กิโล เป็นโรงเรียนจำนวนนักเรียน 210 คน เป็นระดับประถม โรงเรียนที่หนูไปนะคะ จะคล้ายๆกับบริบทกับที่หนูอยู่ เนื่องจากเขาจะเน้นวิชาการเป็นหลักและกิจกรรมนันทนาการเป็นรองค่ะ ค่ะไงหนูต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ความยินดีกับคุณครูทั้งสองท่านนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการจุฬาภรณ์แก้วเสนานะคะ ให้เกียรติมอบของที่ระลึกให้กับคุณครูทั้งสองท่านค่ะ
เนตรนะคะท่านผอสมศักดิ์เสวติพรท่านลุงสุนันท์ชาติไร้นะคะและคณะครู วันนี้ก็ทั้งดีใจและเสียใจในเวลาเดียวกันนะคะที่เราจะต้องขาดบุคลากรไปอีกสองท่านก็คือคุณครูวิทยาสิงห์จันทร์แล้วก็คุณครูอรวรรณดอนทองนะคะอันนี้ก็ไปตรงนี้เพื่อไปสร้างอนาคตและครอบครัวของทั้งสองท่าน ก็อันนี้ทางโรงเรียนก็ต้องตัดใจนะคะส่วนเรื่องยินดีก็ยินดีต้อนรับคุณครูใหม่นะคะคุณครูศิริกรจั่วจันทึกนะคะที่มาร่วมเป็นอีกกำลังหนึ่งกับทางคณะโรงเรียนนะคะที่นี่ก็ถือว่ามีท่านคณะกรรมการนะเป็นผู้ช่วยเหลือโรงเรียนมาโดยตลอดนะคะตรงนี้โรงเรียนเราจะเข้มแข็งได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะครูแล้วก็บุคลากร ทางด้านคณะกรรมการสถานศึกษาช่วยกันนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงพบปะเริ่มเปิดเทอมแล้วก็เป็นการเลี้ยงส่งอำลาทั้งสองท่าน ก็ขอให้ทั้งสองท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะเดี๋ยวทางโรงเรียนจะมีนโยบายต้องไปส่งที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ขอเบื้องต้นไว้เท่านี้ก่อนนะขอบคุณมากค่ะ
ท่านประธานเรียนคณะกรรมการท่านผู้บริการทั้งสองท่าน คณะครูโรงเรียนวัดหนองแหนคณะครูที่ต้องคณะนะไปสองคนนะคุณครู ครูอ่อนคุณครูก้อง แล้วก็คุณครูที่ย้ายมาคุณครูอะไรนะ สิริกรอยู่หนองเคล็ดเนาะอยู่หนองเคล็ดหลายปีไหม ปีนะครับนะหนองเคล็ดเป็นโรงเรียนที่ โรงเรียนหนึ่งที่มีคุณภาพและมีมานาน นะครับ ก็อันดับแรกก็ดีใจเนาะ ดีใจ ที่คุณครูทั้งสองท่านเนี่ยได้ คือ ได้กลับบ้าน นะครับไปทำงานที่ใกล้บ้าน ก็จะมีเวลาทำงานสองคนทำงานเก่งอยู่แล้ว จริงๆโรงเรียนน้องแหนทำงานเก่งทุกคน เนาะเท่าที่รู้มาเนี่ยทำงานเก่งทุกคน แล้วก็เสียดายทั้งสองท่าน ครูก้องไปแล้วครูผู้ชายก็หมดแล้วเนาะ แต่ก็ แต่ถึงอย่างไรก็ดีใจเนาะไปทำงาน ไปอยู่ที่บ้านอยู่ที่นี่เหนื่อยเหมือนกัน ทำงานเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่า เป็นครูที่ทำงาน คนทำงาน ก้าวหน้าในหน้าที่การงานอาชีพที่มั่นคงคืออาชีพเป็นครูเนี่ยเป็นอาชีพที่มั่นคงแต่มันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับนะ นั้นก็ฝากทั้งสองท่านว่ากลับไปอยู่ที่บ้าน เหมือนใกล้บ้าน การทำงานมันก็จริงๆแล้วเหมือนกับโรงเรียนเรานี่แหละเนาะก็เหมือนกันนั่นแหละ อยู่ใกล้บ้านก็จะบอกว่าต้องทำงานหนักกว่าที่นี่มันคงไม่ใช่หรอก เพราะคนทำงานอยู่ที่ไหนมันก็ต้องทำ คนทำงานอยู่ที่ไหนมันก็ต้องเหนื่อยถ้าคนที่ไม่เหนื่อยคือคนที่ไม่ทำงาน เนาะ ก็อยากจะฝากทั้งสองคนว่าอนาคตของเรายังอยู่อีกหลายปีรับราชการอยู่หลายปีก็ขอให้ทั้งสองคนเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจง ดลบันดาลให้สองคนเนี่ย ทั้งสองท่านเนี่ย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานก้าวหน้าตลอดไปครอบครัวมีแต่ความสุขเนาะ ได้พระบูชาไปก็มีแต่ความสุขด้วยเนาะ อันนี้หันมาทางนี้ เป็นครูใหม่โรงเรียนน้องแหน ทราบว่าอยู่เลยโรงเรียนไปหน่อยเดียวเนาะคุยกับเอาสุนันท์ก็เลยไปทางหมู่7แล้วเนาะ หมู่7ป่ะ
เจ็ดก็ได้หมูคนหมูเปียค่ะ
หมู่6นะ ก็อยู่โรงเรียนน้องแหน อยู่หนองเคล็ดมาอยู่หนองแหนเท่าๆกันเด็กพอๆกัน ครูก็ใกล้ๆกันนะครับนะ ก็อย่างที่คุยทางนี้แหละครับว่า จริงๆแล้วก็คือผมเนี่ยก็ เอกภาษาไทยมาเหมือนกัน นะครับนะแล้วก็เกษียณจากโรงเรียนหนองแหน เกษียณจากโรงเรียนหนองแหนเมื่อปี61นะครับนะก็จะมีความคุ้นเคยกับน้องๆในโรงเรียน นะก็ อยู่หนองแหนมีความสุขเนาะมีความสุข แต่จากที่คุยเมื่อกี้เนี่ยอย่างน้อยๆเจ้าตัวมีความสุขทำงานใกล้บ้านมีความสุขก็ดีใจด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะคุยอะไรอะเนาะนะก็อยากให้ อยู่แบบโรงเรียนน้องแหนเนี่ยก็อยู่แบบพี่แบบน้อง นะมีพี่มีเพื่อนมีน้องอยู่ในโรงเรียน เนาะ ก็บรรจุมาหลายปีแล้วเนาะ58ก็ เท่าไหร่ละ6-8 ปีแล้วเนาะ8 ปีแล้วครับ ก็ฝากโรงเรียนไว้ด้วยแล้วกันเนาะฝากเด็กนักเรียนไว้ด้วยนะครับก็ขอให้อยู่โรงเรียนน้องแหนอย่างมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ เจริญก้าวหน้าในผมไม่ย้ายไปไหนแล้วเนาะ โอเคครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
วันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวมาพามาใหม่นะเดี๋ยวกรรมการ
ขอบคุณนะคะ
หาที่ได้พามาใหม่